สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ แล้วก็ของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตของสวยๆ คลิปใหม่ๆนะครับ ให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้กับต้นและนิกในทุกๆคลิปครับ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ นโยบายจากทางร้านนะครับหนึ่งเลยในเรื่องของเพชรนะครับ เนื่องจากของที่ร้านนะครับจะเป็นงานมือสองไม่ว่าจะเป็นทั้งงานเก่าหรือว่างานจิวเวลรี่งานเพชรต่างๆนะครับ เรามีนโยบายก็คือ 1 จะไม่มั่วนะครับ จะไม่บอกคุณสมบัติแบบมั่วซั่วเหมือนเลื่อนลอยนะครับ พี่ๆหลายท่านอาจจะทราบนะครับ สอบถามเข้ามาก็คือในเรื่องของน้ำเพชรต่างๆนะครับ ว่าน้ำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าชิ้นไหนไม่มีใบเซอร์นะครับของเขาอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะ ดูให้ด้วยตาเนื้อนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการดูให้คร่าวๆ เราจะไม่บอกนะครับแบบเลื่อนลอยนะครับ เหมือนบอกไปเรื่อยๆว่าอันนี้น้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่นโยบายของทางร้านเรานะครับ เน้นความจริงแล้วก็เน้นความจริงใจให้กับพี่ๆเป็นหลักนะครับ จะไม่มีนโยบายแบบบอกน้ำเกินแบบมั่วๆทำไร่เลื่อนลอย อันนี้ไม่ใช่ นโยบายจากทางร้านนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับการสั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อได้ 2 ช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง ไลน์ @boonpitak @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมไปเลือกซื้อพร้อมๆกันเลยครับ แหวนดอกไม้เพชรประดับทับทิมงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้ว ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 96 ตังแบ่งเป็นเพชรกลมนะครับ 8 เม็ดรวม 72 ตังแล้วก็เพชรเหลี่ยมอีก 8 เม็ดรวม 24 ตังน้ำหนักรวม 4.97 กรัม ขนาดแหวน 55 ราคาขาย 29,900 บาท ชิ้นนี้เป็นงานเก่านะครับ แล้วก็ความสวยงามเนี่ยของชิ้นงานอยู่ที่ตัวด้านหน้า เขาจะทำขึ้นรูปเป็นดอกไม้ประดับด้วยเพชรนะฮะ ทั้งเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมขาวแล้วก็เล่นไฟดี เพชรสวยมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ส่วนทับทิมเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นทับทิมเนื้อแก้วครับ ความสวยงามของเพชรถูกถ่ายทอดออกมาได้ลงตัวกับการดีไซน์ขึ้นรูปเป็นเรือนดอกไม้ เวลาใส่เนี่ยก็จะใส่กำลังสวยนะครับ แล้วก็เป็น งานเก่าอย่างแท้จริงเลยที่เน้นความละมุนความละเอียดนะครับในดีไซน์ของชิ้นงาน CF ได้เลยนะครับ แหวนเพชรยอด 1.40 กะรัตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 1.90 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ เม็ดใหญ่เลย 1 เม็ดขนาดถึง 1.40 กะรัต ตัวเพชรนะครับ น้ำประมาณ 91-92 นะครับ โดยประมาณแล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวารอีก 22 เม็ดรวม 50 ตังค์ น้ำหนักรวม 9.90 กรัม ขนาดแหวน 56 ราคาขายเพียง 105,900 บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่เลยเม็ดยอด 1.40 กะรัตราคานี้ถูกแล้วก็น่าซื้อมากๆ พี่ๆผู้ชายนะครับ ที่อาจจะกำลังมองหาแหวนเพชรเม็ดใหญ่ๆหน่อย วงนี้น่า CF กดจองมาได้เลยครับ แหวนมรกตกองข้าวประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 9K ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบียกองข้าวนะครับ ขนาดถึง 4.27 กะรัต ประดับเพชรกุหลาบ 4 เม็ดรวม 2 ตังน้ำหนักรวม 3.41 กรัม ขนาดแหวน 53 ราคาขาย 15,990 บาท สวยแล้วก็โดดเด่นนะครับ ด้วยดีไซน์เรียบหรูนะครับสำหรับแหวนวงนี้เน้นความสวยแล้วก็ความ ประกายนะครับของมรกตเนี่ยเป็นหลักเลย มรกตกองข้าวเม็ดใหญ่ 4.27 กะรัตนะครับ มีเนื้อพลอยมีออร่านะครับ ประกายของเขาเนี่ยสาดส่องออกมาแบบเต็มๆ ส่วนตัวเรือนใส่ง่ายครับ ตัวเรือนเนี่ยก็คือจะเน้นที่สีสันของพลอยที่โดดเด่นเป็นหลัก ส่วนหน้าแหวนก็จะได้ขนาดหน้ากว้างประมาณนี้เลย พี่ๆนะครับที่ชอบงานมรกตอยู่แล้ว วงนี้ไม่อยากให้พลาดเลย แค่มรกตก็คุ้มมากๆแล้วครับ แหวนทับทิมพม่าเหลี่ยมเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวนะฮะ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่าเจรไนเหลี่ยมนะครับ รวมทั้งวงนี้อยู่ที่ 1 กะรัต ประดับเพชร 8 เม็ดรวม 6 ตังน้ำหนักรวม 6.10 กรัม ขนาดแหวน 50 ราคาขายเพียง 22,900 บาท งานเก๋ๆมีดีไซน์เรียบโก้ดูดีนะครับ เน้นสีสันแล้วก็ความสวยงามของทับทิมพม่าแบบชัดเจนเลย ตัวชิ้นงานนะครับใส่ง่ายๆ แล้วก็หน้าแหวนของเขาจะเป็นหน้าแหวนที่ เราสามารถที่จะใช้นะครับเป็นแหวนใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันได้เลย เพราะว่าเขาจะ ใช้การเทคนิคการฝังตัวทับทิมเนี่ยแบบฝังไร้หนามนะครับ แล้วก็งานเรียบโก้ใช้งานง่ายๆครับ แหวนนพรัตน์เรือนพุ่มนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 9K ประดับด้วยพลอยนพรัตน์นะครับ แล้วก็เพชร 19 เม็ด รวม 84 ตังค์น้ำหนักรวม 9.07 กรัมนะครับ ขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 31,500 บาท คุ้มถูกดีนะครับ แล้วก็มีความเต็มหน้านิ้วเลยสำหรับแหวนนพรัตน์วงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยขึ้นรูปเป็นเรือนพุ่มนะครับ แล้วก็ใช้พลอยนพรัตน์มาประดับ ได้พลอยเม็ดใหญ่ แล้วก็ส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยครับ ข้างในตำหนิน้อย ดูเรือนพุ่มสิครับ เรือนพุ่มเห็นชัดมาในราคา 30,000 ต้นๆ บอกเลยว่าถูกแล้วก็คุ้มมากๆ งานมีดีไซน์แล้วก็สวยนะครับ เห็นชัดเจน แหวนนพรัตน์นะครับ เราใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็ใส่เอาเคส เรียกโชคลาภแล้วก็ อำนาจวาสนาในด้านต่างๆด้วยครับ แหวนทับทิมพม่าดิบเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ ขนาดถึง 2.48 กะรัต ประดับเพชร ทั้งเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมนะครับ รวมทั้งวงในอยู่ที่ 98 ตัง น้ำหนักรวม 5.30 กรัม ขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 22,900 บาท ถูกแล้วก็คุ้มอีกแล้วนะครับสำหรับงานวันนี้ ตัวชิ้นงานนะครับ สวยด้วยเพชรแล้วก็ดีไซน์ของเขาตัวเรือนสวยครับ เพชรเห็นเป็นเม็ดนะครับ แล้วก็ขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย ส่วนทับทิมพม่าเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นทับทิมพม่านะครับ ดิบ ตัวทับทิมเขาก็จะมีเขาเรียก ลายๆนะครับ บนพื้นผิวบ้างสำหรับตัวอัญมณีที่เป็นอัญมณีดิบนะครับ ส่วนสีสันของเขาหวานละมุนเลย เข้ากันมากๆกับตัวเรือนแบบนี้ ใส่แล้วดูดีแน่นอน กด CF ได้เลยนะครับ ข้อมืออเมทิสประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับด้วยอเมทิสแล้วก็เพชรกุหลาบ 104 เม็ดรวม 1.04 กะรัต น้ำหนักรวม 20.39 กรัม ความยาวสร้อย 17 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 25,900 บาท ถูกมากๆนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยคืองานสวยมาก ชิ้นนี้เป็นงานเก่าแท้ๆเลยนะครับ ความสวยเนี่ยอยู่ที่ตัวเรือนนะครับ โดยเฉพาะลวดลายที่ ใช้ในการฝังเพชรนะครับ เขาทำเป็นลายซึ่งดูดีนะครับ แล้วก็ดูวินเทจ ตัวเพชรกุหลาบขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้นะครับ ไม่บอดสำหรับตัวเพชรกุหลาบ ส่วนอเมทิสได้เม็ดใหญ่เลย จัดเรียงออกมาได้อย่างลงตัวมากๆ ถือได้ว่าเป็นงานสร้อยข้อมืออเมทิสอีกเส้นหนึ่งเลยนะครับ ที่งานของเขาเนี่ยสวยแล้วก็น่ามีไว้ใช้ เน้นความละเอียดอ่อนหวาน งานหวานๆแบบนี้เหมาะมากๆเลยกับพี่ๆนะครับ ที่ชอบงานเก่า แล้วก็หลงรักในงานเก่าต่างๆ CF ได้เลยครับ กำไลเพชรลงยางานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ลงยา ประดับด้วยเพชร 53 เม็ดรวม 1.70 กะรัต น้ำหนักรวม 32.97 กรัม 2 บาทกว่าเลยนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 99,900 บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย แถมได้ของเก่าอีกด้วย ชิ้นงานนะครับ ลงยาโดยรอบอยู่ในสภาพดี แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับครึ่งหน้านะครับ ด้านบนเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ดูที่ด้านข้างสิครับ ด้านข้างยังมีการแกะลวดลายนะครับ สวยงามเหลือเกิน ใช้เทคนิคการลงยาออกมาโดยรอบเนี่ย งานเก่าชิ้นนี้สภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆ ซื้อนะครับ แล้วใช้ใส่แตกต่างไม่เหมือนใครแน่นอน ดูประกายดูลวดลายของเขา น่ามีไว้ใช้ น่ามีไว้สะสมมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่รักในงานเก่านะครับ ส่วนหน้ากว้างของเขาเวลาใช้งานเนี่ยจะได้หน้ากว้างของกำไลประมาณนี้นะครับ ก็กำลังสวยใส่ติดข้อมือใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยสำหรับงานสวยๆแบบนี้ CF ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันละกันนะครับรวมถึงการสั่งซื้อ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มา เลือกชมสินค้านะครับแล้วก็มาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านมาพูดคุยกันขอบพระคุณจากใจเลยวันนี้ต้องกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆเช่นเดิมแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย